สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะฟุกก็จะมาอัปเดต เนื้อเยื่อนะคะ ไม้เนื้อเยื่อบุษราคัมมิ้นด่างนะคะ ที่ฟุกอนุบาลมาประมาณเกือบๆสี่เดือนแล้วนะคะ ซึ่งในภาพนี้นะคะก็เป็นน้องตอนอายุประมาณสามเดือนนะคะ ซึ่งฟุกได้เปลี่ยนวัสดุปลูกนะคะ เปลี่ยนกระถางนะคะ แล้วก็ตัดใบล่างๆของน้องออกนะคะ แล้วก็ผ่านไปประมาณเกือบเดือนนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องนะคะ มีสภาพตามคลิปวิดีโอต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งรอบนี้ก็ตกใจเล็กน้อยนะคะ ไม่เล็กน้อยหรอกเยอะเลยค่ะ อยู่ๆน้องทั้งสองต้นนะคะ ก็ ยุบใบช้ำแล้วก็ยุบลงไปเฉยๆเลยอย่างนั้นเลยนะคะ งงมากนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน เพราะว่าน้องเองนะคะ ก็อบนะคะ อยู่ใน อยู่ในถุงนะคะ ที่ฟุก ดี ไอ วาย ขึ้นมา ดี ไอ วาย ขึ้นมาเองนะคะ กับต้นอื่นๆที่เป็นไม้ชิ้นตาเอ่ยไม้หน่อเอ่ยนะคะ ซึ่งต้นอื่นเนี่ยเขาไม่เป็นอะไรเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่ฟุกอบเขาไว้นะคะ ซึ่งต้นอื่นนะคะ น้องก็มีสุขภาพที่แข็งแรงดีแตกใบใหม่ แล้วก็ไม่มีใบช้ำเลยนะคะ อย่างต้นนี้นะคะ เป็นบุษราคัมฟูมินชินตานะคะ ต้นนี้นะคะ น้องต้นซ้ายมือสุดนี้นะคะ เป็นน้องเป็นไม้ชินตานะคะ ที่ฟุกเอฟชินตาสดนะคะ ตั้งแต่วันที่หั่นนี่ก็อายุประมาณเกือบเกือบสองเดือนนะคะ ประมาณสองเดือนละกันอ่ะเป็นไม้ชินตาอายุสองเดือน ซึ่ง น้องก็ โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใบก็เข้ามิ้น แล้วนะคะ ทยอยเข้ามิ้น ถ้าเป็นใบแก่ก็เข้ามิ้นแล้วนะคะ แต่สำหรับเนื้อเยื่อเองนะคะ อันนี้เลี้ยงมาอนุบาลมาสี่เดือนนะคะ ยุบไปซะอย่างนั้นเลย ซึ่งก็จะเทียบเคียงให้เห็นว่านะคะ ไม้เนื้อเยื่อเนี่ยเลี้ยงก็ค่อนข้างยากนะคะ อาจจะต้องปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับเขามากๆจริงๆนะคะ เพราะว่าเห็นพี่ๆที่เขาอนุบาลไม้จากขวดนะคะ ค่อนข้างจะต้องควบคุมความชื้นแสง นะคะ มากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าฟุกเนี่ยก็เอามาเลี้ยงแบบเหมือนเลี้ยงปกติเนาะ ไม่ได้ไม่ได้มีตรงนี้ support เขาเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง ดูจากสภาพตอนนี้ก็ไม่น่าจะรอดนะ แต่เดี๋ยวยังไงฟุกก็จะพยายามจะกู้ชีวิตเขากลับมาแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ฟุกก็จะเล็มใบที่ช้ำน้ำออกไปให้หมดค่ะ อาจจะเหลือก้านไว้นะคะ เผื่อจะช่วยสังเคราะห์แสงได้บ้าง บ้างจริงๆ แต่ใบช้ำเนี่ย ฟุกอาจจะแบบด้วยความที่ไปทำงานเนาะ กลับบ้านมาเนี่ย ก็ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไม่แบบ ไม่ทันได้สังเกตเขา นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือ ถือว่าเป็นการทดลองนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่คิดจะเลี้ยงไม้เนื้อเยื่อเนาะที่แบบซื้อจากขวด มาแกะอนุบาลเองก็อาจจะต้อง ลองชั่งใจดูนะคะว่า จะแบบไหนดีนะคะ แต่ว่าถ้าไม้เนื้อเยื่อที่อนุบาล แล้วเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสรอดที่สูงกว่านะ ที่คนขายเขาอนุบาลแล้ว แล้วต้นใหญ่ ขึ้นมาแล้วระดับหนึ่งอะนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสรอดสูงกว่า แต่ฟุกเองก็ไม่ได้ไม่ได้ลองซื้อนะคะ ไม่ได้ลองซื้อต้นที่ อนุบาลแล้วแบบนั้นมาลองเลี้ยงเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ซื้อ เนื้อเยื่อตรงนี้แล้วฟุกก็ เลือกที่จะซื้อเป็นไม้ชิ้นตามากกว่านะคะ แล้วก็เล็งเห็นว่ามันการเจริญเติบโตของเขาค่อนข้างจะไว กว่าค่ะ อ่า อันนี้ก็แล้วแล้วแล้วแต่มุมมองเนาะ อ่า อันนี้ค่ะฟุกก็เล็มใบช้ำออกไปหมดแล้วเหลือเท่านี้ เห็นน้องก็แอบจะแตกใบใหม่ พยายามจะสู้ชีวิตอยู่นะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าน้องจะสู้ชีวิต สู้ชีวิตผ่านหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอบ เดี๋ยวจะไปเล็มๆแล้วก็อบ ต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ ยังไงนะคะ ใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วสามารถกู้ชีวิตน้องกลับมาได้นะคะ แนะนำฟุกมาได้เลยนะ ว่า เออ ช่วยน้องแบบประมาณไหนยังไงได้บ้างนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ แล้วฟุกก็จะมีการพัฒนา มีการอัปเดตการพัฒนาการของน้องๆ ทุกๆต้นให้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย